สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต้อง ขอออกตัวนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ผมออกมาให้แนวทางให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ทุกคอนเทนต์ที่ผมมาทำ คลิปลงช่องทาง YouTube นะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างหรือการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามจะเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่านโทรเข้ามาสอบถามเรื่อง เช่าหาพระสมเด็จที่ผมลงคลิปในช่องทาง YouTube นะครับ ทางเบญจวรรณ Channel เราไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่าน ต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับไม่มีหรอกนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ผมเปิดราคากลางนะครับไม่ใช่ ราคาดาวอังคารนะครับ ประกาศให้ทุกท่านหรือผู้ใหญ่ทุกท่านได้ทราบทั่วกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกด้านหน้านะครับสันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะล้างออกมาแบบถูกวิธีนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันล่ำใหญ่ชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะลึกอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับส่วนองค์พระถ้ามองตรงๆนี่จะโยไปทางด้านขวามือนะครับส่วนฐานทั้ง3ชั้นนะครับ จะคมสันเด่นชัดเจนเราจะสังเกตเห็นเส้นอาสนะใต้ หน้าแข้งนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับองค์พระก็จะลึกนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับสังเกตเห็นนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการล้างเปิดพื้นผิวพระออกนะครับมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ ตะแคงดูนี่องค์พระนี่ก็จะลึกนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ มวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับ ทางเบญจวรรณ Channel เรานี่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่ม มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้าง การลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับสังเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านข้าง องค์พระนี่ก็จะบางนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยุ่ จะย่นเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ด้านหลัง เห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่ จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อนนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ไปศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังนี่นะครับ ไม่มีนะครับ ทางช่องเบญจวรรณ Channel เราไม่เปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ไม่มีในโลกนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเปิดแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่หรืออย่างไรนะครับ ท่านไม่เคยโทรหาผม และท่านจะบอกว่าผมเปิดพระแพงได้ยังไงครับ ท่านโทรเข้ามานะครับ สวนมานะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับ ผมเปิดพระแพงหรือไม่แพงนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า ผมได้เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าล้างมาแบบไม่ช้ำเลยนะครับ เจ้าของเก่าล้างเป็นนะครับ องค์นี้ สภาพพื้นผิวพระนี่ไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ เห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่จะเปิดออกนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน